เมื่อวานเนี่ยเขามีคาราวานมอเตอร์ไซค์ไปที่แพทยสภานะครับไปตามเกี่ยวกับเรื่องชั้น14ของคุณทักษิณเดี๋ยวช่วงนี้ไปชมคลิปบรรยากาศครับ
ทางผู้บริหารของแพทยสภาครับได้มีการชี้แจงไปแล้ว ในวันที่ ก่อนสงกรานต์นะครับที่มีการประชุมไปอันนั้นก็เป็นขั้นตอนตามกฎหมายครับก็ยืนยันว่าเป็นขั้นตอนที่แพทยสภาปฏิบัติตามกฎหมายจริง ครับ ในส่วนนี้ก็เบื้องต้นเท่านี้ครับมีคำถามอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไร
จรรยาบรรณแพทย์หายไปไหนหมดคะ
กระบวนการ
เด็กต่อไปที่จะเป็นแพทย์อะค่ะเขาจะเชื่อใน
ครับ
วิชาชีพนี้ได้ยังไง มันสำคัญนะคะ
ก็
สำคัญมากเลย
ครับอย่างแรกนะครับขอเรียนก่อนว่ากระบวนการเรา กระบวนการของเรายังไม่จบสิ้นนะครับตรงนี้ผมยังไม่ทราบผลของการสอบสวนครับยังไม่แล้วเสร็จ จะบวกจะลบยังไงเนี่ย ขอให้ทางแพทยสภาตัดสินก่อนนะครับตรงนี้ครับผมครับ
ต้องใช้เวลานานไหมอธิบายเรื่องเงื่อนเวลาให้ฟังหน่อย
ครับ
อธิบายเรื่องเงื่อนเวลาต่อจากนี้ไปมันจะ
เรื่องระยะเวลาก็ตามที่ทางผู้บริหารชี้แจงไปแล้วครับผมส่วนว่าถ้าสมมุติว่าขั้นตอนอย่างเช่นเห็นทางคุณพิชิตมีกล่าวว่ามีการวิ่งเต้น มีการใช้เงินหรืออะไรมา แทรกแซงเนี่ยครับผมจริงๆอ่ะ ทางผมอ่ะอยากให้ดำเนินการทางกฎหมายเลยกับบุคคลเหล่านี้
มันก็เลยมีหลักฐานว่าการวิ่งเต้นมัน
ที่ คื อเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถ้าสมมติมีมันดีว่าใครเป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ ครับผมขอบคุณครับ ผมเรียนตามตรงนะครับไม่มีครับ ครับ อย่างที่ผมบอกว่าถ้ามีข้อมูลครับก็ไม่เป็นไรครับผมอธิบายตามข้อกฎหมายครับครับผมครับ
แต่ไม่ใช่หน้าที่การงานมารองรับนะคะ
ไม่เป็นไร
หน้าที่ไม่
ก็เรียนพี่น้อง ทางตัวแทนแพทยสภาก็ได้ชี้แจงข้อสงสัยพี่น้องบาง
นายพิชิตชัยมงคลแกนนำเครือข่ายคปท.ค่ะพร้อมด้วยกลุ่มกองทัพธรรมเดินทางไปยื่นหนังสือต่อแพทยสภาเพื่อเรียกร้องให้มีการเร่งสรุปข้อเท็จจริงกรณีการรักษาของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่โรงพยาบาลตำรวจว่าเป็นไปตามการรักษาตามหลักการแพทย์หรือว่ามีการเอื้อประโยชน์จนผิดจริยธรรมทางวิชาชีพหรือไม่ค่ะ โดยทางด้านนายพิชิตนะคะก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าแพทยสภาเคยเลื่อนการพิจารณาจากวันที่ 10 เมษายน โดยให้เหตุผลว่ามีเอกสารจากโรงพยาบาลตำรวจและโรงพยาบาลราชทัณฑ์มาเพิ่มเติม แต่ในมุมของทางด้านม็อบคปท.ก็มองว่าการวินิจฉัยอาการป่วย 4 โรคที่อ้างว่ารุนแรง สามารถพิสูจน์ได้โดยเร็วด้วยวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ค่ะ อีกหนึ่งข้อเรียกร้องของคปท.นะคะก็คือการให้คณะอนุกรรมการที่มีศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อมรลีลารัศมีเป็นประธานเชิญคุณทักษิณชินวัตรเข้ามาให้ข้อมูลเพราะว่าถือว่าเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงค่ะหากไม่มีการเชิญก็อาจจะนำไปสู่การฟ้องศาลปกครองในข้อหาสอบสวนไม่รอบด้านได้ค่ะ
คราวนี้มาดูกระบวนการหน่อยของแพทยสภามีทั้งหมด7ขั้นตอนตอนนี้เขาบอกว่าอยู่ในขั้นตอนที่เท่าไหร่ละ
สำหรับตอนนี้นะคะในการพิจารณาของแพทยสภาค่ะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ 4 ส่วนอีก 3 ขั้นตอนที่เหลือค่ะจะต้องมีการผ่านพิจารณาจากกรรมการแพทยสภาจำนวน 70 ท่าน แล้วก็เมื่อคณะกรรมการพิจารณาแล้วเสร็จนะคะก็จะมีการส่งเรื่องให้สภานายกพิเศษรับรองต่อไปค่ะ
แต่บอกได้เลยนะเรื่องนี้ยาว
ค่ะ
เพราะว่าปลายทางเนี่ยเขาต้องส่งให้นายก สภาพิเศษใช่ไหมสภานายกพิเศษพิจารณาสรุปสภานายกพิเศษ ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
ถ้าเกิดรัฐมนตรีไม่รับรองก็ต้องตีเรื่องกลับแล้วก็ เริ่มกระบวนการตามขั้นตอนของเขาอีก step หนึ่งนะครับก็ เท่ากับว่าทางกลุ่มม็อบคปท.เนี่ยจริงๆเนี่ยเขาก็หวังว่า ถ้าหมอผิด วินิจฉัยเอื้อคุณทักษิณท้ายสุดเนี่ยเขาก็จะพยายามโยงเกี่ยวกับเรื่องในการพักโทษ
ค่ะ
เอาคุณทักษิณกลับเข้าเรือนจำอีกรอบหนึ่งสรุปว่า เขาต้านคาสิโนหรือว่าเขาจะเอาคุณทักษิณ กลับเรือนจำ
ตอนนี้ม็อบหลายเรื่องเลยค่ะทั้งต้านคาสิโนนะคะไม่เอากฎหมาย Entertainment Complex แล้วก็มีเรื่องของการรักษาตัวของคุณทักษิณที่ชั้น 14 ด้วยค่ะ
เมื่อวานเห็นไหมเห็นมันมีรูปคาราวานมอเตอร์ไซค์นะ
ใช่ค่ะ
โบกธงไปมาเราก็นึกถึงตอนนั้นมันอยู่บรรยากาศกปปส.หรือเปล่า
ค่ะ
ได้ดูไหม
ไม่ได้เห็นนานนะคะช่วงนี้
ไม่ได้เห็นใช่ไหม
ค่ะ
นี่ก็ความเคลื่อนไหวของม็อบคปท.นะครับเดี๋ยวก็ว่ากันนะเขาก็ยังอยู่ที่ทำเนียบ ยังไม่ไปไหนเลยนะครับ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ก็ยังคงปักหลักอยู่นะคะก็มีการ พูดคุยแล้วก็มีการเขาเรียกว่าปราศัยนะคะในเรื่องของทั้งชั้น
ครับ
14 ของตัวคุณทักษิณเองแล้วก็เรื่องพรบต้านคาสิโนก็ยังมีการเคลื่อนไหวอยู่เรื่อยๆค่ะ